Horizon Torega ที พันร้อย ค่าย Lure Leader Resist ฟูจิโลโก้ Lure Leader ไกด์ฟูจิเฟรมไทเทเนียม วงในซิก ข้อต่อคัน ออกแบบสวยงามไม่ซ้ำใคร สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมเจ้า Horizon นะครับ เป็นคันเบ็ดสวยๆนะครับของค่าย Lure Leader นะครับ นี่นะครับต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับ resist เป็น resist ของฟูจินะครับโลโก้ Lure Leader นะครับ นี่นะครับ ท้ายสวยๆนะครับ เป็นตรงนี้เป็นยางนะครับ ด้ามจับก็เป็น อี วี เอ นะครับทั้งหมดนะครับ มากับไกด์ฟูจิเฟรมไทเทเนียมนะครับ สเปคนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นค่ายญี่ปุ่นนะครับ ราคาหลักหมื่นต้นๆแน่นอนนะครับ แต่เจ้าตัวนี้ยังอยู่ที่ราคาหลักพันนะครับ ต้องบอกว่าได้สเปคคันราคาหลักหมื่นนะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากนะครับ มีไกด์ทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ นี่ไฮไลท์เลยนะครับ ข้อต่อนะ เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับผมชอบมากเลยนะครับ ข้อต่อของเจ้าคันนี้นะครับ ออกแบบมาได้สวยงามมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบสไตล์คันตึงๆ เด้งๆนะครับ บอกเลยว่าเจ้า Horizon นะครับ ที พันร้อย ตัวนี้นะครับ ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนนะครับ